สวัสดีครับสมาชิกผู้รักการปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ วันนี้ อุบลราชธนบุรีไซคิงคลับนะครับ แล้วก็อานนท์อุบลราชธานีนะครับ ฟื้นคืนชีพนะครับ กับผมนายแพทย์เฉวงลิขสิทธิ์นะครับ รายงานจากสนามห้วยวังนองครอสคันทรีนะครับ วันนี้เราเทศบาลเรานะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ รังสรรค์นะครับห้วยวังนองนะครับ อุบลราชธานีนะครับ เป็นสนามครอสคันทรีนะครับ แบบอลังการงานสร้างนะครับ แบบวิบากสุดๆนะครับ ยิ่งตอนนี้ฝนตกมาเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้โห มันมากเลยครับนะฮะอันนี้เป็นที่เห็นก็คือ Top Fuel Fat Bike นะฮะรุ่นพิเศษนะครับผม โอเคนะครับ ถ่ายดูบรรยากาศนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ของสนามอุบลราชธานีห้วยวังนองนะครับ เอ็ม ที บี Racing นะครับ รอบซีเมนต์นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดจุดแปด กิโลนะครับ แต่รอบที่เป็น cross country นะฮะรอบเล็กนะครับ ระดับต่ำลงไปก็น่าจะประมาณสัก ห้า กิโลกว่าๆนะครับ รอบห้วยนะครับ แต่ที่ปั่นวันนี้นะครับก็คือประมาณรอบรอบเล็กนะฮะก็คือสองรอบสองรอบครึ่งหนึ่งก็ประมาณห้ากิโลกว่าๆนะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้นะครับอ๋อดูเห็นเรียบๆไปนี้นะครับหืมโคลนแบบลึกเต็มเลยนะครับ อย่างมันครับอย่างมันนะครับ อย่างมันนะครับ อย่างมันนะครับ ล้มก็ไม่เจ็บนะครับ แบบนี้นะครับ แต่วันดีวันนี้ดีที่ไม่ล้มนะครับ พยายามกระเสือกกระสนนะครับ เกียร์เต็ม max นะครับสามสิบสี่ห้าสิบเอ็ดนะครับโอ้โหแบบ SRAM นะครับ เอ็ก เอ็กซ์ นะครับ SRAM เอ็ก เอ็กซ์ นะครับ เอ็ก เอ็กซ์ เก่ารุ่นรุ่นสิบสองเกียร์รุ่นแรกนะครับสิบสอง speed รุ่นแรกนะครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ โอเคเลยครับ จักรยาน Top Fuel รุ่นนี้นะครับ เก้าจุดเก้า นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ถือว่าคลาสสิกมากนะฮะของ Trek นะครับผม ช่วงช่วงยุบน่าจะสักร้อยหนึ่งหลังร้อยก็พอดีนะครับ พอดีปั่นกำลังมันนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับ ไซส์สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ยังกำลังพอดีสำหรับผมนะฮะ สูงร้อยหกสิบแปดนะครับ หลักอานก็สูงพอดีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้รายงานเช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ที่น่าจะเป็นที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ผมรายงานสดจากสนาม เอ็ม ที บี Racing ห้วยวังนองอุบลราชธานีนะครับ ขายดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบห้วยวังนองนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงปั่นไม่ได้แล้วครับ น้ำคงเต็มแล้วครับ ตอนนี้ใครอยากปั่นหลังลองสนามก็ต้องมาลองนะครับ ถือเป็นโอกาสดีมากนะครับสำหรับต้นฤดูฝนอุบลราชธานีปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอบพระคุณครับทริปคลิปหน้าเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ